สวัสดีครับ พบกับ GreatBiker Press อีกครั้งหนึ่ง เชื่อว่าข่าวนี้จะสร้างความตื่นเต้นให้กับแฟนๆ ของทางค่าย Kawasaki กันไม่น้อย เมื่อล่าสุดได้มีการปล่อยภาพการจดสิทธิบัตรที่มีความเกี่ยวข้องกันกับรถมอเตอร์ไซค์แห่งอนาคตของทางค่าย ที่มีการเผยโฉมครั้งแรกเมื่อปี สองพันสิบสาม นะครับ ในงานโตเกียวมอเตอร์โชว์นั่นเอง ซึ่งทางค่าย Kawasaki เนี่ยนะครับได้ทำการเปิดตัวรถ prototype ของ J Concept ที่โดดเด่นด้วยการทำงานที่สอดประสานระหว่างเครื่องกลและระบบคอมพิวเตอร์อัจฉริยะได้อย่างลงตัว ซึ่งจุดเด่นของ Kawasaki J นั้นก็คือในเรื่องของแหล่งพลังงานนะฮะที่มีการปล่อยพละกำลังมาจากแบตเตอรี่นิกเกิลไฮโดรเจน ซึ่งเรียกกันว่า Giga Cell ทำให้การชาร์จพลังงานนั้นทำได้รวดเร็วเอามากๆ เราจะเห็นได้ว่าระบบการทำงานที่โดดเด่นของเจ้า J คันนี้นะฮะก็คือในเรื่องของการปรับเปลี่ยนรูปร่างตามโหมดการใช้งานได้ อย่างเช่นโหมด High Performance Mode นะฮะจะเป็นโหมดที่เจ้า J จะสามารถวิ่งด้วยความเร็วสูงได้ โดยระบบมอเตอร์หลังที่จะเพิ่มแรงขับเคลื่อนให้พุ่งทะยานได้มากกว่า ส่วนในโหมด Upright นะฮะที่จะปรับเปลี่ยนท่าทางในการขับขี่จากเดิมที่เป็นรูปแบบสปอร์ตให้มาเป็นการนั่งที่มีหลังตรงมากยิ่งขึ้น และฐานล้อจะขยายตัวออกทำให้การขับขี่นั้นทำได้อย่างง่ายดาย และก็สุดท้าย Attack Mode ที่จะปรับท่านั่งให้มาเป็นในรูปแบบของสปอร์ตมากขึ้นนั่นเอง อีกจุดที่น่าสนใจมากๆของเจ้า J Concept คันนี้นะฮะก็คือระบบวิเคราะห์สภาพถนนนั่นเอง โดยตัวรถจะทำการวิเคราะห์สภาพของพื้นผิวถนนว่ามีความเรียบขนาดไหน สภาพอากาศเป็นอย่างไรบ้าง สภาพการจราจรและการคาดคะเนอุปสรรคด้านหน้า เพื่อลดการเกิดอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นได้นั่นเอง นั่นก็เท่ากับว่าตัวรถเองนั้นนะครับจะมีระบบ เอ ไอ ที่จะคอยตอบสนองและก็เรียนรู้ทั้งตัวผู้ขับขี่และสภาพแวดล้อม เพื่อที่จะปรับให้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิม ด้วยการสื่อสารแบบสองทาง two-way communication ระหว่างตัวรถและผู้ขับขี่ และล่าสุดอย่างที่เกริ่นกันไปนะฮะเมื่อมีภาพหลุดในการจดสิทธิบัตรแบบนี้ออกมาแล้ว นั่นก็เท่ากับว่าใกล้เคียงที่จะมีการเตรียมการผลิตออกมาให้เป็นรูปเป็นร่างกันจริงๆ และเมื่อเราเทียบกับโมเดลรถต่างๆ กับภาพหลุดในการจดสิทธิบัตรแบบนี้ที่เผยออกมานะครับ เท่ากับว่าหลังจากนี้อีกไม่นานก็น่าจะมีการผลิตกันจริงๆ ซึ่งคาดว่าในงานโตเกียวมอเตอร์โชว์ปี สองพันสิบเก้า นะฮะประมาณช่วงเดือนตุลาคมปีหน้าเนี่ย เราก็น่าจะได้เห็นเวอร์ชั่นที่เรียกว่าใกล้เคียงกับการที่จะทำตลาดกันจริงๆแล้วนั่นเอง มาดูกันนะฮะว่าการกำเนิดของ Kawasaki J ในครั้งนี้เนี่ยจะเปลี่ยนแปลงมาตรฐานของรถมอเตอร์ไซค์ในอนาคตได้ขนาดไหน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ